สวัสดีค่ะ พบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ปัญหาหลักที่สร้างความเสียหายให้ข้าวได้มากก็คือปัญหาของโรคพืช เนื่องจากเชื้อสาเหตุทั้งเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย มักจะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฝนตกความชื้นสูง และน้ำยังเป็นตัวช่วยในการแพร่กระจายของเชื้อเข้าสู่พืช ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคได้ง่าย ข้าวถือเป็นสินค้าเกษตรส่งออกหลักของไทย และมีพื้นที่เพาะปลูกมากที่สุดในภาคการเกษตร มักพบปัญหาโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง ลักษณะอาการของแต่ละโรคจะเป็นยังไง สามารถเข้าทำลายข้าวระยะไหนได้บ้าง แล้วจะมีวิธีในการป้องกันกำจัดได้ยังไง วันนี้ยูนิไลฟ์มีคำตอบค่ะ โรคไหม้ในข้าวเกิดจากเชื้อราไพริคูลาเรียออไรเซ่พบได้ในทุกภาคของไทย พบทั้งข้าวนาปีและนาปลัง สามารถเข้าทำลายข้าวได้ทุกระยะการเจริญเติบโต หากเข้าทำลายใบจะเกิดแผลจุดสีน้ำตาล คล้ายรูปตา มีสีเทากลางแผล แผลสามารถขยายลุกลามและกระจายทั่วใบ หากเกิดโรครุนแรง กล้าข้าวจะแห้งฟุบตาย อาการคล้ายถูกไฟไหม้ หากเกิดในระยะออกรวง จะเรียกโรคไหม้คอรวง หรือโรคเน่าคอรวง ถ้าข้าวเพิ่งเริ่มจะให้รวง เมล็ดก็จะลีบทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเป็นโรคตอนรวงข้าว แก่ใกล้เก็บเกี่ยว จะเกิดรอยแผลช้ำสีน้ำตาลที่คอรวง ทำให้เปราะหักง่าย ข้าวจะร่วงหล่นเสียหายได้มาก ส่วนโรคขอบใบแห้งในข้าว เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Xanthomonas oryzae พบได้มากทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรคนี้จะเป็นได้ตั้งแต่ระยะกล้า ระยะแตกกอ ไปจนถึงระยะออกรวง โดยขอบใบจะมีรอยขีดช้ำ ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ที่แผลจะมีหยดน้ำสีครีม คล้ายยางสนกลมๆ ขนาดเล็กเท่าหัวเข็มหมุด ต่อมาจะกลายเป็นสีน้ำตาล และหลุดไปตามลม น้ำ หรือฝน แผลจะขยายไปตามความยาวของใบ ใบที่เป็นโรค ขอบใบจะแห้งและม้วนตามความยาวของใบ บางกรณีเชื้อเข้าทำลาย ทำให้ท่อน้ำท่ออาหารอุดตัน ต้นข้าวจะเหี่ยวเฉาและตายอย่างรวดเร็ว เมื่อใบเสียหายก็จะส่งผลต่อการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารของข้าว ทำให้เปอร์เซ็นต์การติดเมล็ดลดลง ผลผลิตลดลง เมล็ดลีบไม่ได้คุณภาพ การป้องกันกำจัดโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งในข้าวสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เลือกปลูกพันธุ์ต้านทาน และไม่ควรปลูกข้าวหนาแน่นมากเกินไป เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดี ลดการเกิดโรค สอง ใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืช แนะนำ มิลล่า อัตรา สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นป้องกัน หรือเมื่อเริ่มเกิดอาการของโรค โดยสามารถฉีดพ่นพร้อมชุดบำรุงในระยะต่างๆของข้าวได้เลยนะคะ มิลล่า เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืช ชนิดดูดซึม เคลื่อนย้ายทั้งทางใบและทางราก ยับยั้งการเจริญเติบโตของเส้นใยเชื้อรา ทำให้เชื้อราไม่สามารถพัฒนาและลุกลามไปทำลายส่วนต่างๆของพืชได้ค่ะ ใช้ป้องกันกำจัดโรคไหม้ โรคขอบใบแห้งในนาข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีโอกาสดื้อยาต่ำ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ มีปัญหาโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งในนาข้าวเมื่อไหร่ เลือกใช้มิลล่านะคะ หยุดโรคใบไหม้ไร้ขอบใบแห้งในนาข้าวค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างในการควบคุมโรคพืชนะคะ ก็คือเทคนิคการสลับกลุ่มสารและป้องกันก่อนการเกิดโรค โดยใช้สารกลุ่มเดิมติดต่อกันไม่เกิน สองถึงสาม ครั้ง เพื่อป้องกันการดื้อยา ยูนิไลฟ์ยังมีสารป้องกันกำจัดโรคพืชอีกหลายชนิดให้ทุกท่านเลือกใช้ในการสลับกลุ่มสาร ก็จะสามารถช่วยดูแลข้าวของทุกท่านได้ครอบคลุมทั้งฤดู หมดปัญหาการดื้อยาค่ะ หากท่านไหนมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ฝากข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เราจะมีทีมงานเข้าไปตอบคำถามให้กับทุกท่าน สำหรับวันนี้รายการมุมหมอพืชขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ